สวัสดีค่ะ พบกับร้าน Nara shop นะคะ เสื้อผ้าแฟชั่น สินค้ามือหนึ่งงานป้ายนะคะ เป็นเสื้อผ้าชุดทำงานชุดสูทชุดไปเที่ยวคือชุดเดียวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะคะอ่ะเริ่มต้นที่ตัวแรกก่อนตัวที่แม่ค้าใส่นะคะ ตัวนี้นะคะ ขออนุญาตดูนะ <laughs> ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่เป็นไซส์ M ตัวนี้ไซส์ M นะคะ เป็น สองชิ้นแบบนี้นะคะ ไซส์ M อกได้ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เอว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ สะโพก สามสิบแปด นะคะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบหก นะ ตัวนี้จะเป็น สองชิ้นแบบนี้นะคะ เซตนี้นะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทลูกค้า มีสีเดียวคือสีชมพูตัวนี้นะคะ ดูความที่เป็นแบบชั้นๆแบบนี้ของเขาลูกค้า รายละเอียดมีกระดุมแบบนี้เลยนะคะ สามารถแยกชิ้นใส่ได้ แล้วก็จะมีผ่าหน้าแบบนี้ ลูกค้าเห็นไหมมีผ่าหน้าแบบนี้นะคะ ชอบความเป็นระบายระบายฟุ้งฟิ้งแบบอย่างนี้ของเขามากเลยนะคะอ่ะตัวนี้ไซส์ M นะคะ เดรสลายสกอตนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีสองไซส์นะคะ มีไซส์ S กับไซส์ M นะคะ ฟังรายละเอียดไซส์กันนะคะ อกไซส์ S นะคะ ไซส์ S อกอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด เอวอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สะโพก สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ความยาวอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เอามาดูความละเอียดใกล้ๆกันนะคะ เขาจะมีความแบบ เป็นแบบว่าเข้ารูปแบบนี้นะคะ ตรงเอวเขาจะมีความที่แบบว่าทำเป็นเย็บเป็นเหมือนเข็มขัดนะลูกค้า ช่วงบนนะคะเขาจะมีความแบบใส่แล้วดูไหล่ตั้งแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ความยาวเขาก็จะคุมเข่านะคะ ส่วนแม่ค้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยก็จะใส่แล้วจะคุมเข่านะคะ เอามาดูรายละเอียดใกล้ๆสองไซส์นะคะ S กับ M สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ งานสวยมาก เขาเรียกว่าผ้าทวิตแล้วคือผ้าทวิตทั้งตัว ลูกค้ากลัวคันนี่ค่ะ เขาซับในให้ทั้งตัวแบบนี้เลย ซับในให้ทั้งตัวแบบนี้เลย ตัวนี้เนี่ยมีสองไซส์ มีไซส์ S กับไซส์ M นะคะ ตัวนี้มีสองไซส์นะ มีไซส์ S กับไซส์ M ดูงานเขาใกล้ๆก่อน ผ้าทวิตทั้งตัว แล้วก็ไม่ต้องกลัวคัน เพราะเขาซับในให้ทั้งตัวนะ อ่ะ มาดูรายละเอียดไซส์นะคะ ไซส์ S นะคะ จะอยู่ที่ อกอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก เอว สามสิบ นะคะ แล้วก็สะโพก สามสิบแปด แล้วก็ไซส์ M นะคะ ฟังรายละเอียดไซส์กันนะคะ อก สามสิบหกถึงสามสิบแปด เอว สามสิบสอง สะโพก สี่สิบ ความยาว สามสิบสามจุดห้า นะคะ ตัวนี้แม่ปล่อยในราคา สามร้อย บาทเท่านั้นลูกค้า สามร้อย บาทอะดูความใกล้ๆ แบบนี้นะคะ เป็นเซ็ตผ้าสูทแบบนี้เลยค่ะ เป็นเซ็ตชุดสูทแบบนี้เลยค่ะ ทั้งเซ็ตนะคะ ได้ทั้งเสื้อสูทแล้วก็ได้ทั้งกางเกงแบบนี้เลยนะคะ นี่กางเกงเป็นไม่เป็นเอวสมอกนะคะ เป็นเอวปกติแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่จะแจ้งรายละเอียดไซส์นิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะมีไซส์ M กับไซส์ L สูทนะคะจะมีแบบว่าเสริมไหล่ให้ด้วยนะคะอ่ะนี่แบบนี้เลยนะคะ จะมีทั้งหมดสามสีนะคะ มีสีเขียวมะนาวนะคะ สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ มีทั้งหมดสามสีแบบนี้เลยนะคะ ไซส์ M จะอยู่ที่ สามสิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบแปด นะคะ กางเกงยาวอยู่ที่ สามสิบเก้า เสื้อยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้นะคะทั้งเซ็ตแม่ให้ในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าได้ทั้งสูทแล้วก็ได้ทั้งกางเกง เดรสคุมโทนตัวนี้ค่ะ แขนเขาจะมีแบบเป็นแต่งระบายแบบนี้นิดนึงนะ ดูตรงคอเสื้อเขา แล้วเขามีอะไหล่กระดุมให้ด้วยนะคะ นี่ มีอะไหล่กระดุมให้แบบนี้เลยนะคะ มีไซส์ M กับไซส์ L นะคะ เดี๋ยวฟังรายละเอียดไซส์กันนะคะ ไซส์ M นะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบแปด นะคะ ไซส์ L นะคะ สามสิบหก สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ ความยาวอยู่ที่ สามสิบสอง นะคะ ตัวนี้แม่ให้ในราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ มีเซ็ตสูทตัวนี้แถมอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นไซส์ S นะคะ เป็นไซส์ S เหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะคะ ได้ทั้งสูทนะคะ แล้วก็เป็นกางเกงแบบนี้เลยนะคะ นี่ กางเกงไม่เอวสมอกนะคะ ตัวนี้เซตนี้นะคะ แม่ให้ในราคา สองร้อย บาท เซตนี้สำหรับสาวไซส์ S นะคะ ให้ในราคา สองร้อย บาท เหมือนเราได้สูทหนึ่งร้อย แล้วกางเกงอีกหนึ่งร้อย บาทนะคะ ใส่ชิวๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อแล้วก็เป็นกางเกงเซตแบบนี้เลยนะคะ ดูข้างหลังลาคอสนะคะอ่ะตัวนี้ไม่ใช่เสื้อยืดธรรมดา เพราะเขามีเสริมไหล่ให้ด้วย ใส่แล้วจะดูแบบแขนตั้งนะคะ ตัวนี้นะคะอกได้ถึง สี่สิบสี่ นะคะ ความยาวกางเกงนะคะ อยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ ไม่ให้เลยนะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทเลยค่ะ ทั้งเซตแบบนี้เลยนะคะ ใส่ชิวๆแบบนี้อู้สบาย ผ้าใส่สบายมาก เป็นประหนึ่งตัวสุดท้าย เป็นเดรสขนมชั้นนะ จริงๆตัวนี้นะคะ อกนะคะ ยืดได้ถึง สามสิบแปด เอวได้ถึงสี่ เอวได้ถึง สามสิบ สะโพกได้ถึง สี่สิบ นะคะ สามารถใส่แบบแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นแบบว่าปาดไหล่แบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นแบบขนมชั้นแบบนี้เลย ตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้แม่ให้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อ่าวันนี้มาแนะนำสินค้าเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามร้านเอาไว้ด้วยนะคะ จะทยอยลงคลิปสินค้าเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าช่องทางการสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวแม่จะพิมพ์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ จะเป็นเบอร์โทรหรือเป็น ไลน์นะคะ สามารถแคปรูปหน้าจอแล้วก็ส่งให้แม่ได้เลย หรือจะโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ Nara shop สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย